หมายเลข 3ค่ะ ตัวแทนจากหมู่ 4ค่ะ รางวัลชมเชยรางวัลที่2นะคะได้แก่ หมายเลข 9ค่ะหมู่ที่10ค่ะ
ครับต่อไปเป็น จะรับเงินรางวัลจำนวน 1,000 บาทนะครับ และรางวัลต่อ
อันดับที่2นะคะ ขอเรียนเชิญผู้มอบรางวัลนะคะครูบอล
ขอกราบเรียนเชิญท่านปลัดสุวจีนะครับปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลท่าปลาให้เกียรติมอบรางวัลด้วยครับขอกราบเรียนเชิญครับ
ค่ะสำหรับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่2ได้แก่หมายเลข อะไรคะ หมายเลข11ค่ะหมู่12ค่ะ เกรียงไกรนวลหมวกค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ หัวหน้าสำนักปลัดนะคะมอบรางวัลให้กับรองชนะเลิศอันดับ3ของเราค่ะรองชนะเลิศอันดับ2ของเรานะคะนั่นก็คือที่3นะคะ
พร้อมสายสะพายและช่อดอกไม้ครับ สำหรับรางวัลต่อไปนะครับเป็นรางวัลรองนางนพมาศอันดับที่1ขอกราบเรียนเชิญท่าน เกรียงไกรนวลหมวก
มอบรางวัลต่อ
มอบรางวัลต่ออีกหนึ่งรางวัลครับ
ขอเรียนเชิญค่ะท่านเกรียงไกรนวลหมวกนะคะ
ลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญท่านนายกกิติพันธ์รังสีสาครครับมามอบรางวัลนางนพมาศลำดับที่1ขอกราบเรียนเชิญครับ
และเราจะประกาศรางวัลขวัญใจประชาชนต่อเลยนะคะ ใจเย็นๆนะคะเราสักครู่นะคะ ขอขอบคุณท่านเกรียงไกรนนหมวกนะคะหัวหน้าสำนักปลัด รางวัลชนะเลิศอันดับที่1ได้แก่
ได้ หมู่ที่
หมู่ที่ 3ค่ะหมายเลข2ค่ะ คุณดุษฎีกันทกูลนะคะ ขอเชิญด้านหน้าเวทีเลย นายกคะไปด้านหน้าเวทีเลยค่ะไปด้านหน้าเวทีเลยค่ะช่างภาพจะได้เก็บภาพด้วยนะคะ
และรางวัลสุดท้ายในค่ำคืนนี้ได้แก่รางวัล ขวัญใจประชาชนของชาวหมู่สี่ตำบล ท่าปลา ครับ จะเป็นใคร
รอสักครู่นะคะรางวัลขวัญใจประชาชนของเราจะเป็นใครนะคะ ขอท่านนายกเก็บภาพนิดนึงเดี๋ยวขอเชิญท่านนายกมอบรางวัลขวัญใจประชาชนตำแหน่งต่อไปเลยนะคะ3ค่ะหมายเลข2ค่ะ
หมู่ที่3ครับ
ได้ทั้ง2ตำแหน่งในค่ำคืนนี้เลยนะคะขอแสดงความดีใจกับนางนพมาศของเราด้วยนะคะ ค่ะ ขอบคุณท่านนายกกติพันธ์รังสีสาครนะคะเดี๋ยวขอเชิญนางนพมาศทั้งหมดนะคะร่วมถ่ายภาพกับท่านนายกนะคะเดิน ไปข้างหน้าเลยค่ะ